มารีเบรินเนอร์โชว์เสียงใสๆร้องเพลง Never Again เพลงใหม่ที่นำมุมมองความรักมาเขียนเนื้อร้องและแต่งทำนอง พร้อมทุ่มทุนทำมิวสิกวิดีโอด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ
It's funny how we let ourselves fall.
คือจริงๆอ่ะเป็นคนชอบเขียนกลอนชอบแต่งเพลง เราทำเพราะว่าเออเรารู้สึกว่าพอแต่งอันนี้ออกมารู้สึกว่ามันได้นะ เป็นตัวเราชัดมากๆ ก็จะเป็นความรู้สึกของผู้หญิงคนนึงที่เหมือนคอยบอกตัวเองว่าตัวเองจะแบบไม่พลาดกลับเข้าไปอยู่ในลูปเดิมๆ อย่าง เอ็ม วี ก็เราก็มีแบบคอนเซปต์ให้มันเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเดินทางว่าเราเดินทางนะเราเดินทางกลับมาที่เดิมตลอด ตอนนี้คือ feedback ดีมาก ก็ยังดีใจที่มีคนฟังก็ฝากแชร์กันเยอะๆด้วยละกันนะคะ
คริสไอ้นำทีมนักแสดงซีรีส์สงครามดอกไม้เมาส์ถึงความสนุกที่ได้ร่วมงานกับเหล่านักแสดงรุ่นใหญ่ ว่านอกจากจะไม่เกรงอย่างที่คิดแล้ว ยังได้เทคนิคการแสดงมาเพียบเลยค่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะเกรงมากเพราะว่าผู้ใหญ่เยอะครับ แต่พอผ่านเวลาไปโอ้โหมันสนิทมาก คือมันแบบปลดเปลื้องทุกอย่างเต้นกันในกอง เปิดเพลงเต้นแซวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนเนี่ยใจดีเราอ่ะก็ไปแบบจำวิธีการเล่นของเขาอะไรเงี้ยว่าแบบเขาท่องบทเขาจำเขา improvise ตัวเองยังไงแล้วเขาก็ช่วยสอนเราด้วยช่วยส่งอารมณ์ให้เราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นแค่ลูกเมียน้อยเนี่ย มันก็เลื่อมล้ำกันอยู่แล้ว หนูพิมพ์
นาสิตา
หญิงลีศรีจุมพลลงเสน่ห์งานด้านการแสดงไปเรียบร้อยแล้ว หลังได้รับคำชมมากมายจากการเล่นร้ายครั้งแรกในละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวค่ะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจนะ เพราะว่าเหมือนเป็นละครเรื่องแรกนะ ในความรู้สึกของหญิงภูมิใจ คือหญิงเข้าถึงบทบาทของบุญสิตาได้เวลาด่ากันฟาดกันในจอม แล้วก็ทำได้ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกท่านที่เป็นโค้ชให้หญิงดีนะคะ คือทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงมนต์เสน่ห์การเป็นนักแสดงไปแล้ว ฝากให้ดูละครทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะม่วนอีหลีค่ะเรตติ้งซ้ำนี่บ๊อบพ่อเลยค่ะ มาอีกค่ะ ถ้าเรตติ้งหลายบุญสิตาสิเล่นเรื่องต่อไปให้เด้อค่ะ